ใครสาวกเต้าหู้นะมาค่ะมาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะการมีเมนูเต้าหู้ยัดไส้ผัดพริกเกลือค่ะเปลี่ยนเต้าหู้ที่มันจืดๆอะค่ะให้มันมีรสชาติเพิ่มความจัดจ้านเพิ่มความหอมเข้าไปให้กับเต้าหู้นะคะจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ค่ะก็แน่นอนแหละก็จะเป็นเต้าหู้ยัดไส้หมูสับนะวิธีการหมักหมูยัดไส้หมักยังไงการทำคลิปเต็มไว้แล้วนะอีกคลิปหนึ่งอันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องค่ะการก็ยัดไส้มาเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมไว้เรียบร้อยการนับไว้ละใช้เต้าหู้ประมาณ2แผ่นนี่เตรียมไว้แบบนี้เครื่องที่การจะคั่วพริกเกลือนะคะนี่เลยกระเทียมไทยค่ะโขลกหยาบๆแบบนี้นะการใช้อยู่ที่ประมาณ1ขีดพริกจินดาประมาณ10เม็ดใครจะตำก็ได้ใครจะโขลกก็ได้ใครจะปั่นก็ได้หรือใครจะซอยแบบของการอย่างนี้ก็ได้ค่ะไม่ว่ากันไม่มีผิดถูกนะคะต่อไปก็เป็นรากผักชีประมาณ 2-3 รากล้างให้สะอาดแล้วก็ซอยแบบนี้นะคะแล้วก็ต้นผักชีค่ะซอยๆเตรียมไว้แบบนี้นะคะเพิ่มความหอมค่ะวัตถุดิบนะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะไปค่ะลงมือทำกันจ้า ใส่น้ำมันค่ะลงไป วิธีการทอดเต้าหู้ไม่ให้ติดกระทะค่ะวอร์มน้ำมันให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะค่อยใส่เต้าหู้ลงไปถ้าน้ำมันไม่ร้อนได้ที่ใส่เต้าหู้ลงไปแล้วเต้าหู้มันจะติดกระทะเอาประมาณนี้ค่ะเต้าหู้ไม่ใช่เต้าหู้อย่างเดียวนะจ๊ะเป็นเต้าหู้ยัดไส้ค่ะค่ะเราก็หย่อนเต้าหู้ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่เต้าหู้ลงไปแล้วเก็บมือให้นิ่งๆเลยนะคะมือไม้อย่าคันค่ะเราจะปล่อยให้เต้าหู้มันเซ็ตตัวถ้าเกิดเราไปยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งมันอะทีเนี้ยเต้าหู้มันจะเละแล้วมันจะติดตะหลิวออกมานะคะนี่เลยค่ะทอดไปเลยค่ะสวยๆใจเย็นๆนะคะน้ำมันไม่ทั่วถึงเราก็สามารถทำให้เขาทั่วถึงกันได้ค่ะโยกเลยค่ะกระทะเนี่ยโยกเข้าไป มันเริ่มเหลืองแล้วแล้วก็กลิ่นโชยขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะมาดูซิขยับได้แล้วหรือยังนี่ไงมันก็จะไม่ติดกระทะเลยเห็นไหมถ้าเราวอร์มน้ำมันวอร์มกระทะดีๆอะค่ะมันจะไม่มีการติดกระทะเลยแล้วก็ ชิ้นเต้าหู้นะคะลงไปเท่าไหนมันก็เหลืออยู่ครบ เท่านั้นเลยโดยที่มันไม่ไปแบ่งแยกมัน ไม่ไปติดกระทะไงค่ะแล้วก็กลับด้านนะชิ้นไหนที่ว่ามันเหลืองๆแล้วอะค่ะด้วยความที่น้ำมันมันไม่ท่วม นี่ เขาไม่ติดกระทะเลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะจ๊ะ หลายคนถามกันว่าใช้อะไรขัดกระทะกระทะถึงได้แววได้ลื่นประมาณนี้ค่ะบอกตามตรงนะคะแล้วก็บอกอีกเป็นครั้งที่108แล้วนะใช้สามีขัดค่ะ <laughs> นี่กระทะแววๆเลยนะคะลื่นๆ ทอดให้มีความเหลืองกรอบเลยนะใช้ไฟกลางๆค่ะค่อยๆทอดไปเต้าหู้มันจะมีความแบบเหลืองเร็ว นี่เลย สาวกคนชอบเต้าหู้นะคะห้ามพลาดค่ะอีกหนึ่งเมนูจากเต้าหู้นะคะการนำมาฝากกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะทอดไปทอดมาเห็นไหมหมูที่ยัดเข้าไปในเต้าหู้เนี่ยมันก็มีความสุกแล้วเห็นไหมสีก็จะสวยๆอย่างนี้เต้าหู้ก็มีความเหลืองมีความพองเชีย ก่อนที่จะตักนะคะให้เร่งไฟแรงสุดเลยค่ะค่ะเมื่อไฟร้อนน้ำมันร้อนได้ที่ค่ะ การก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ตักขณะที่น้ำมันร้อนๆเนาะ อย่าตักในขณะที่น้ำมันมันเย็นเพราะว่าไอ้น้ำมันมันจะไหลเข้าไปในของที่เราทอดมันจะทำให้อมน้ำมันนี่ค่ะก็จะได้เต้าหู้ทอดสวยๆแบบนี้ค่ะกินเล่นก็อร่อยมากเลยนะกินเล่นกินกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยการก็จะพักในส่วนของเต้าหู้ทอดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำในส่วนของพริกเกลือค่ะน้ำมันนี่แหละค่ะที่เหลือจากทอดเต้าหู้นะคะการก็จะเอากระเทียมค่ะใส่ลงไป เป็นกระเทียมเจียวเนาะ เราเอากระเทียมค่ะลงเจียวได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะเริ่มมีความเหลืองๆค่ะใช้ไฟกลางๆกลางค่อนไปทางอ่อนนะเพราะว่าการใช้น้ำมันที่ทอดเต้าหู้มันมีความร้อนอยู่แล้วเราอย่าใช้ไฟแรงค่ะเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ก่อนกรอบนะคะเดาะเกลือค่ะลงไปนิดนึง นี่ประมาณนี้นะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองอย่าให้เหลืองจัดค่ะการก็จะเอาในส่วนของรากผักชีแล้วก็พริกค่ะนะคะใส่ลงไปเลยนี่ประมาณนี้ค่ะ แหมสีสวยเลยใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ ผัดให้ พริกมันโดนน้ำมันโดนความร้อนแล้วก็รากผักชีค่ะมันโดนความร้อนประมาณนี้นะคะ เอาค่ะหากระชอนตาถี่มาค่ะเร่งไฟเป็นไฟแรงสุดขึ้นมานะคะเราก็ช้อนกระเทียมขึ้นค่ะอย่างว่องไวเลยนะอย่าชักช้าเดี๋ยวกระเทียมมันจะ เหลืองเกินความต้องการจนเกินไปนะคะ นี่ไง เราก็จะได้พริกกับกระเทียมสวยๆกรอบๆแบบนี้ค่ะผึ่งไว้ก่อนนะคะ ให้คลายร้อนสักแป๊บหนึ่ง ค่ะกระทะนะคะเทน้ำมันออกให้หมดเลยนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันแล้วนะค่ะพริกกับกระเทียมนะที่เราเจียวแล้วเราก็กรองให้สะเด็ดน้ำมันให้ได้มากที่สุดนะคะเตรียมไว้แบบนี้ค่ะในส่วนของเต้าหู้ทอดก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกันนะคะนี่ค่ะการก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะโอ้โหดูความพองของเต้าหู้สินี่การไม่ต้องใส่แบบน้ำมันแบบเยอะเลยนะเต้าหู้มันมีความพองชวนกินมากเลยเห็นไหมเนี่ยไปจิ้มกับน้ำจิ้มก็เลิศมากเลยอร่อยอร่อยจริงๆนะคลิปที่แล้วกันโอ้โหกินกันแบบเพลินเลยอ่ะเนี่ยแค่นี้ไม่ใช่พอเอาบอกตรงๆ <laughs> บอกตรงๆจากหัวใจอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะการก็จะเอาเต้าหู้อะค่ะที่พักสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ กลับใส่ลงไปในกระทะแบบนี้ค่ะยังไม่ต้องติดไฟแกพริกกับกระเทียมกรอบๆเหลืองๆแบบนี้นะคะใส่ลงไปค่ะ หยัดไว้หน่อยนึงเอาไว้โรยหน้า นี่เห็นไหมดูสีสันนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ1ช้อนชานะคะโรยแบบนี้ ตามด้วยเกลือป่นค่ะนิดหน่อยนะคะ มันจะออกแบบเค็มๆหวานๆซอสปรุงรสนะคะ เล็กน้อยค่ะ เหยาะลงไปประมาณนี้นะคะ นิดหน่อยพอเอาแค่ความหอม หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาคั่วกันค่ะ ติดแก๊สใช้ไฟอ่อนๆนะคะคั่วเพื่อให้น้ำตาลทรายละลาย นี่ไง เต้าหู้ยัดไส้คั่วพริกเกลือ หรือคั่วพริกกับกระเทียมกรอบก็ได้นะคะ แล้วแต่จะเรียกขานกันค่ะ ค่ะแล้วก็ปรับแต่งรสชาติค่ะ ชิมรสชาติดูนะคะ มันก็จะออก เค็มๆหวานๆเนาะด้วยเกลือแล้วก็มีความหอมๆกับซอสปรุงรสเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มีผักชีค่ะ เราก็เอาผักชีโรยแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะในการคั่ว พอใส่ผักชีลงไปแล้วมันชวนกินอ่ะ กลิ่นมันหอมมากเลยนะ มันเพิ่มกลิ่นได้ดีเลย โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เต้าหู้ยัดไส้หมูสับคั่วพริกกระเทียมกรอบหรือคั่วพริกเกลือค่ะ โอ้ยอร่อยเด็ดไม่ต้องง้อ3ชั้นแล้ว <laughs> บอกเลยค่ะ3ชั้นคั่วพริกเกลือหลบไป ชิดซ้ายชิดขวาชิดออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องแล้วนะคะ นี่เลยค่ะมาค่ะ มากับเมนูนี้เต้าหู้ยัดไส้หมูสับค่ะ กรอบหอมแน่นอนจ้านะ เครื่องเยอะๆใส่ลงไปเลยค่ะ เราทำกินเองนะ ไม่ต้องประหยัดเครื่องจัดเข้าไปเลยเต็มๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ กระเทียมกรอบๆหอมๆนะคะ แซ่บๆด้วยพริกซอยแบบนี้จ้า ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะไม่ยากคนละชิ้น2ชิ้นนะคะ อร่อยสุขใจล้นครัวกันไปเลยค่ะค่ะมาเชยชมความน่ากินกันนะคะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เต้าหู้แล้วก็มีความกรอบๆความหอมๆของกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกเนาะผักชีด้วยโอ้โหบอกเลยค่ะคำนี้ใครจองคำนี้ข้าจอง <laughs> อย่าแย่งอย่าแย่งนะคะ ลองทำกันดูค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ คลิปหน้าการมีอะไรง่ายๆนำมาแบ่งปันนำมาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ